เลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
สุตาติสุเวปัสสนมนาตสวิปุราโหติตากินายเย ตานุโมทันติวายาวัจจังกโรติวานเตนะทักขินาโอนาเทปิปุญญาสภากิโนตัสมาเท ปฏิวานจิตโต ยะ ทินังมหาภรังปุญญานิพนโล กัสมิงปฏิภาโหติปานินา ติสิริอายุจวัน จะโพธังโมเทียจยสวาสตวาสาชอายุจะเทียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเต
ลงทานนะคะวันนี้ เลี้ยงฟรีนะคะทานฟรีเลย
ครับพี่น้องที่เคารพครับ
ที่วัดใหญ่ท่าเสานะคะ
ในระหว่างที่รับการกรวดน้ำพระพุทธมนต์จากพระคุณผู้นี้ ก็จะได้เดิน
ไปเลย
แล้วเดินมาใหม่ ไม่ต้องกลัวหมดครับ ตอนนี้จะเป็นเครื่อง เตี๋ยว100 โล กินให้อิ่ม
เลี้ยงทำไม
ในนามคณะศรัทธาวัดธรรมกายจะได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตนะครับเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากกราบลา
อากาศร้อนมากเลย
จะเป็นเครื่องที่กล่าวอุทิศส่วนกุศลนะครับ อิทังโน ยาตีนัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย สัพเพสัตตา
ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะไปเป็นกำลังใจรุ่งนภาแฟมิลี่ทำคลิปต่อไปนะคะ
อัพยาปัชชา เนคา